จากนั้นจะใช้โวลต์มิเตอร์วัดความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่และคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว โดยต่อขนานกับแบตเตอรี่และตัวต้านทานดังรูป พบว่า ความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานที่ต่อแบบขนานมีค่าเท่ากับความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว นั่นคือ V เท่ากับ V1 เท่ากับ V2 เราสามารถหาความต้านทานสุทธิของตัวต้านทานที่ต่อขนานกันได้ดังนี้ จากกฎของโอห์ม พิจารณากระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแบตเตอรี่ และกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัว I เท่ากับ V ส่วน R net I1 เท่ากับ V1 หารด้วย R1 และ I2 เท่ากับ V2 หารด้วย R2 จาก I เท่ากับ I1 บวก I2 จะได้ V ส่วน R net เท่ากับ V1 ส่วน R1 บวก V2 ส่วน R2 เนื่องจากความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานที่ต่อแบบขนานจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว นั่นคือ V เท่ากับ V1 เท่ากับ V2 จะได้ 1 ส่วน R net เท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 ดังนั้นส่วนกลับของความต้านทานสุทธิของตัวต้านทานที่ต่อขนานกันจะมีค่าเท่ากับผลรวมของส่วนกลับของตัวต้านทานแต่ละตัว ถ้ามีตัวต้านทาน n ตัวต่อขนานกัน ความต้านทานสุทธิจะมีค่า 1 ส่วน R ขนานเท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 บวกไปเรื่อยๆจนถึง 1 ส่วน Rn ซึ่งอาจเขียนในรูป 1 ส่วน R ขนานเท่ากับซิกมา i เท่ากับ 1 ถึง n ของเศษ1ส่วน Ri คำถาม เมื่อเพิ่มจำนวนตัวต้านทานที่ต่อขนานกันในวงจร กระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแบตเตอรี่มีค่าเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร มาดูกันนะคะว่ามีใครตอบถูกบ้าง ครูจะวัดค่าความต้านทานสุทธิให้ดูกันนะคะ เริ่มจากตัวต้านทาน2ตัวต่อขนานกัน ความต้านทานสุทธิมีค่า เพิ่มตัวต้านทานอีกตัวนะคะ ความต้านทานสุทธิมีค่า นักเรียนจะเห็นว่าสำหรับตัวต้านทานที่ต่อขนานกันนั้น ความต้านทานสุทธิจะมีค่าลดลง โดยที่ส่วนกลับของความต้านทานสุทธิจะมีค่าเท่ากับผลรวมของส่วนกลับของความต้านทานแต่ละตัวที่ต่อขนานกัน นั่นคือ 1 ส่วน R ขนาน เท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 บวกไปเรื่อยๆจนถึง 1 ส่วน Rn ถ้านำตัวต้านทาน2ตัวที่มีค่าความต้านทานต่างกันมากๆมาต่อขนานกัน นักเรียนคิดว่าความต้านทานสุทธิจะเป็นอย่างไรคะ เราประยุกต์การต่อตัวต้านทานแบบขนานไปใช้ในการแบ่งกระแสไฟฟ้าในวงจร โดยต่อตัวต้านทาน2ตัวแบบขนาน จากรูปความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานทั้งสองจะมีค่าเท่ากัน โดยกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรหาได้จาก I เท่ากับ V ส่วน R1 คูณ R2 หารด้วย R1 บวก R2 หรือ V เท่ากับ R1 คูณ R2 หารด้วย R1 บวก R2 คูณ I กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน R1 มีค่า I1 เท่ากับ V หารด้วย R1 แทนค่า V ลงไปจะได้ I1 เท่ากับ R2 หารด้วย R1 บวก R2 คูณกับ I ในทำนองเดียวกัน กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน R2 จะมีค่า I2 เท่ากับ V หารด้วย R2 แทนค่า V จะได้ I2 เท่ากับ R1 ส่วน R1 บวก R2 คูณ I จะเห็นว่าทั้ง I1 และ I2 มีค่าขึ้นกับอัตราส่วนระหว่าง R1 และ R2 เช่น ถ้า R1 มีค่าเท่ากับ R2 จะพบว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน R1 และ R2 จะมีค่าเท่ากัน แต่ถ้า R1 มีค่าเป็น 2 เท่าของ R2 จะพบว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน R1 จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน R2 ในทางปฏิบัติ เราสามารถเลือกค่า R1 และ R2 ที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กระแสไฟฟ้าที่ต้องการนำไปใช้
สำหรับแบตเตอรี่นะคะ เราก็สามารถต่อได้ 2 แบบเช่นกัน คือแบบอนุกรมและแบบขนานค่ะ
การต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรม เมื่อนำแบตเตอรี่2ก้อนมาต่อกัน โดยเรียงขั้วแบตเตอรี่ไปทางเดียวกัน ดังรูป ให้แบตเตอรี่แต่ละก้อนมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า E1 และ E2 และมีความต้านทานภายใน R1 และ R2 ตามลำดับ เมื่อนำโวลต์มิเตอร์มาวัดความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่แต่ละก้อน และคร่อมระหว่างแบตเตอรี่ทั้งสองก้อน พบว่าความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่ทั้งสองก้อน จะมีค่าเท่ากับผลรวมของความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่แต่ละก้อน นั่นคือ V เท่ากับ V1 บวก V2 และความต่างศักย์คร่อมขั้วแบตเตอรี่แต่ละก้อนจะมีค่า V1 เท่ากับ E1 ลบ I R1 และ V2 เท่ากับ E2 ลบ I R2 เนื่องจากกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแบตเตอรี่ทั้งสองมีค่าเท่ากัน จะได้ว่า V เท่ากับ E1 ลบ IR1 บวก E2 ลบ IR2 จัดรูปใหม่จะได้ V เท่ากับ E1 บวก E2 ลบ I R1 บวก R2 เนื่องจากเราสามารถคิดว่าแบตเตอรี่2ก้อนที่ต่ออนุกรมกันนั้น สามารถแทนด้วยแบตเตอรี่1ก้อนที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสุทธิ E และความต้านทานภายในสุทธิ R โดยที่แรงเคลื่อนไฟฟ้าสุทธิ E จะมีค่าเท่ากับ E1 บวก E2 และความต้านทานภายในสุทธิ R จะมีค่าเท่ากับ R1 บวก R2 สำหรับแบตเตอรี่ N ตัวเมื่อนำมาต่ออนุกรมกัน โดยเรียงขั้วบวกไปทางเดียวกัน แรงเคลื่อนไฟฟ้าสุทธิที่แบตเตอรี่จ่ายออกมา จะมีค่าเท่ากับผลรวมของแรงเคลื่อนไฟฟ้าจากแบตเตอรี่แต่ละตัว นั่นคือ E อนุกรมจะเท่ากับ E1 บวก E2 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง En และความต้านทานภายในสุทธิของแบตเตอรี่ที่ต่อกันแบบอนุกรม จะมีค่าเท่ากับผลรวมของความต้านทานภายในของแบตเตอรี่แต่ละตัว นั่นคือ R อนุกรมเท่ากับ R1 บวก R2 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง Rn การต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรม โดยเรียงขั้วไปทางเดียวกัน จะได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่สูงขึ้น เช่น การต่อถ่านไฟฉายในกระบอกไฟฉาย การต่อแบตเตอรี่แบบขนาน โดยทั่วไปจะต่อแบตเตอรี่ที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากัน โดยขั้วเหมือนกันต่อเข้าด้วยกัน เมื่อนำแบตเตอรี่สองก้อนมาต่อขนานกัน โดยหันขั้วไปทางเดียวกันดังรูป ให้แบตเตอรี่แต่ละก้อนมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า E1 และมีความต้านทานภายใน R1 เมื่อนำโวลต์มิเตอร์มาวัดความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่แต่ละก้อน และคร่อมแบตเตอรี่ทั้งสองก้อน พบว่าความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่ทั้งสองก้อน มีค่าเท่ากับความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่แต่ละก้อน นั่นคือ V เท่ากับ V1 เท่ากับ V2 ถ้าให้ I แทนกระแสไฟฟ้าในวงจร เนื่องจากแบตเตอรี่มีความต้านทานภายในเท่ากัน ดังนั้นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านแบตเตอรี่แต่ละก้อน จะมีค่าเท่ากันคือ I ส่วน 2 จาก V เท่ากับ E ลบ IR ความต่างศักย์คร่อมแบตเตอรี่แต่ละก้อนจะมีค่า V1 เท่ากับ E1 ลบ I ส่วน 2 คูณ R1 เนื่องจาก V เท่ากับ V1 เมื่อแทนค่า V และ V1 จะได้ว่า E ลบ IR จะเท่ากับ E1 ลบ I ส่วน2 R1 ดังนั้น แรงเคลื่อนไฟฟ้ารวมจะมีค่า E เท่ากับ E1 และความต้านทานภายในสุทธิจะมีค่า R เท่ากับ R1 ส่วน 2 เมื่อนำแบตเตอรี่ N ตัวที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากัน และความต้านทานภายในเท่ากัน มาต่อขนานกัน แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่แบตเตอรี่จ่ายออกมาจะมีค่าเท่ากัน โดยมีค่าเท่ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้าเพียงตัวเดียว นั่นคือ E ขนานเท่ากับ E1 และความต้านทานภายในสุทธิของแบตเตอรี่ซึ่งต่อกันแบบขนานหาได้จาก 1 ส่วน R ขนานเท่ากับ 1 ส่วน R1 บวกกัน N ตัว ซึ่งเท่ากับ N หารด้วย R1 หรือ R ขนานจะเท่ากับ R1 ส่วน N นั่นเอง สรุป การต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนั้น ความต้านทานสุทธิจะมีค่าเพิ่มขึ้นตามจำนวนตัวต้านทานที่นำมาต่ออนุกรมกัน โดยมีค่าเท่ากับผลรวมของตัวต้านทานทุกตัวที่ต่ออนุกรมกัน นั่นคือ และการต่อตัวต้านทานแบบขนานนั้น ความต้านทานสุทธิจะมีค่าลดลงตามจำนวนตัวต้านทานที่นำมาต่อขนานกัน โดยส่วนกลับของความต้านทานสุทธิจะมีค่าเท่ากับผลรวมของส่วนกลับของความต้านทานแต่ละตัวที่ต่อขนานกัน นั่นคือ สำหรับแบตเตอรี่ที่ต่ออนุกรม โดยเรียงขั้วบวกไปทางเดียวกันนั้น จะได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าสุทธิเพิ่มขึ้น และมีค่าเท่ากับผลรวมของแรงเคลื่อนไฟฟ้าแต่ละตัวที่นำมาต่ออนุกรมกัน นั่นคือ E อนุกรมเท่ากับ E1 บวก E2 บวกไปเรื่อยๆจนถึง En และความต้านทานภายในสุทธิหาได้จากการนำตัวต้านทานภายในมาต่อกันแบบอนุกรมนั่นเอง